ครับก่อน ขอเสียงด้วย
อ่า นี่หนูก็จะป้อน อ่า นมไวตามิลให้น้องมีชัยนะคะ น่ารักมากๆค่ะแม่ๆดูค่ะ เอ็นดูมากเลย <laughs> นี่ก็อาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะคะ แม่ๆมารอดูกันว่าน้องนิกอะไม่ได้เป็นควานไม่ได้เป็นครูนะคะ แล้วจะพาเขาเดินกลับบ้านได้ไหม น้องต้องใส่โซ่นะคะ เพิ่งหัดเข้าโรงเรียนใหม่ๆเนาะต้องมีโซ่นะคะ เผื่อน้องวิ่งน้องหนีนะคะ แม่ๆอยากให้เขาจดจำแต่สิ่งที่ดีนะคะ เออดูค่ะเขาเดิน แล้วเขาแบบน่ารักมากเขาเดินนิ่งมากเลย น้องเป็นช้างเชือกแรกที่ เอ่อหนูได้จูงเขาแบบนี้ขณะที่เขายังเข้าโรงเรียนอยู่นะคะ แม่ๆแล้วดูค่ะ เดินนิ่งมากไม่หนีไม่ไปไหนเลยนะคะ หูก็กระพือกระพือหางก็พิ้วพิ้วพิ้วดูค่ะ หนูสามารถจูงเขาได้โดยที่แบบว่า ไม่ได้แบบถือตะขอไม่ได้ถืออะไรเลยดูค่ะ แม่ๆน่ารักมากนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ แม่ๆสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ คลิปวิดีโอนี้น้องนิกต้องมาพากย์เสียง เพราะว่า เอ่อตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะคะ เอ่อมีเสียงเพลงนะคะ จากที่หมู่บ้านเขาเปิด เปิดเพลงอยู่นะคะ แล้ว <laughs> ถ้าเอาวิดีโอลงที่มีเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะคะ แม่ๆก็เลยปิดเสียงเพลงอยู่นะคะ ก็ตาอ้วนบอกว่าให้น้องนิกลองอาบน้ำให้น้องนักเรียนนะคะ น้องมีชัย เพราะว่าเขารักน้องนิกนะคะตาอ้วนว่าเขาไม่หนีหรอก อืม หนูก็กลัวเขาจะวิ่งจะหนี เพราะว่าแบบเราเราไม่ได้รู้เทคนิคเขาเนาะค่ะแม่ๆทีนี้เขาว่าตาอ้วนว่าเขารักเธอยังไงเขาก็ไม่วิ่งไม่หนีนะคะอ่าเขาจะอยู่กับคนที่เขารักนะคะ แม่ๆเขาติดคนนะคะเอาง่ายๆเนาะแล้วทีนี้แม่ๆก็อย่างที่แม่ๆเห็นเลยค่ะ <laughs> ยืนนิ่งยืนแบบกระดุกกระดิกเล็กน้อย คือเขาจะให้เขานิ่งตรงเลยเขาก็ทำไม่ได้เนาะค่ะแม่ๆก็ต้องมีแบบโยกตัวหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่ๆสังเกตดูบริเวณหางนะคะ หางเขาจะพลิ้วไปพลิ้วมา แสดงให้เห็นว่าเขาสบายใจเขาสบายตัวที่จะอยู่กับเรานะคะ แม่ๆเขาแบบดูค่ะเดินให้เขาอ้อนน้องในกินน้ำนะคะ หิวน้ำคือไม่ได้จะแบบกินจริงจังนะคะ แม่ๆกินเล่นกินอะไรไปนะคะ แต่ว่าให้แต่ได้กิน <laughs> เดี๋ยวก็มาฉีดตรงหลังนะคะ น้องช้างเขาจะชอบให้เราฉีดหลังเขามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเชือกไหนก็ตาม ถ้าเราฉีดหลังเขาเนี่ยเขาจะฟินเลยนะคะ แม่ๆถูกใจนะคะ ชอบเลย นี่ก็จะอาบน้ำให้น้องมีชัยเป็นนักเรียนเชือกแรกนะคะ ที่น้องนิกอาบน้ำให้ได้โดยที่ไม่ต้องมีตาอ้วนยืน ยืนแบบแนบชิดแบบอยู่ข้างๆ คือเขาอยู่ใกล้เราแหละ แต่ว่าทุกเชือก ถ้าน้องนิกอาบให้ต้องอยู่ข้างๆ หรือว่าต้องผูกโซ่ไว้ แต่น้องมีชัยไม่ต้องผูกโซ่นะคะ แม่ๆ แล้วก็ตาอ้วนไม่ต้องอยู่ข้างๆด้วย ก็ถือว่าเขาน่ารักมากๆ แล้วก็นิสัยดีมากๆเลยนะคะ แม่ๆ นี่ก็ดูกันเพลินๆเนาะค่ะ ไม่รู้ พอเวลามาพากย์เสียงแบบนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะคะ แม่ๆ ปกติเราเคยพูดแต่แบบว่าแบบอันเสียงดีๆนะคะ แบบปกติเนาะ บาดนี้มาพากย์เสียงแล้วไปบ่เป็นเลยนะคะ อ่านะคะ ก็มาฉีดบริเวณก้นค่ะ แม่ๆข้างหน้าก็เริ่มสะอาดบ้างแล้วก็ฉีดก้น ฉีดขานะคะ พอดีน้ำไหลไม่ค่อยแรงค่ะ น้ำที่บ้านคุณย่าไหลไม่ค่อยแรงก็เลย อาจจะใช้เวลาในการอาบน้ำหน่อย ถ้าน้ำที่ไหลแรงๆนี่อู้แม่ๆแป๊บเดียวนะคะ แต่ด้วยความที่น้องมีชัยเขาชอบเล่นโคลนเล่นดินเหมือนพี่มินนี่ด้วย ตัวจะเปื้อนค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องใช้เวลาใน การอาบน้ำค่อนข้างเยอะค่ะแม่ๆนี่ดูค่ะ อ่า น้องพราวนะคะ กับคุณครู <laughs> ป้าป้าย่าย่าก็มาให้กำลังใจนะคะ มาช่วยดู เล่นทำกิจกรรมด้วยกันยามเย็นนะคะ แม่แม่เป็น ครอบครัวใหญ่อีกรูปแบบหนึ่งนะคะเนาะอ่า โอเคค่ะ น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละเนาะค่ะเนาะอืมเตรียมตัว พาน้องไปเข้าที่พักนะคะ ชึบ <laughs> แม่แม่เห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่น้องจะเดินไป แล้วเขาไม่เห็นน้องนิกเขาก็วิ่งกลับมาหาน้องนิกเลยนะคะ พอดีหนูเดินไปปิดน้ำค่ะ เมื่อกี้ อ่า นี่ต้องพาน้องมาค่ะ เพราะว่าน้องอ่ะยังอยากเล่นน้ำนะคะ แม่แม่ยังอยากเล่นน้ำอยู่ ภาษาเด็กอะเนาะค่ะ แม่แม่ไม่มีเด็กคนไหนไม่ชอบน้ำนี่คือเรื่องจริงนะคะ นี่ก็ให้น้อง มีชัยพาเขาไปกลับที่พักนะคะ แม่แม่มารอดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะค่ะเนาะจะแบบ วิ่งจะหนีไหม <laughs> ไปดูกันนะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ แม่แม่เราก็กลัวด้วยก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราจับลูกเขาไม่อยู่แล้วลูกเขาตื่นเต้นเขาวิ่งแล้วเราจะทำยังไงเนาะนะคะ แต่ตะอ้วนก็ว่ามั่นใจมั่นใจนะคะเขาก็อยู่ด้วยคุณครูก็อยู่รอบๆนะคะ แม่แม่ อ่า แต่ว่าน้องนี่คือ อืม นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าเขารักเรามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แม่แม่ตามภาพที่แม่แม่เห็นเลยนะคะเขาจะเดินตามเราแบบนี้เลยนะคะ แม่แม่ น้องนิกไม่ได้จับอะไรน้องเลยนะคะ คือจับจับแค่หูน้องจิ๊ดเดียวนะคะเออจับแค่ให้เขารู้ว่าเนี่ยเราเราอยู่ข้างๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยโอ้ยเป็นตาหมั่นเคี้ยวมากเลยเด้อค่ะแม่แม่ นี่ก็เข้ามาที่พักนะคะ ยามเย็นๆเนาะค่ะเนาะ รู้สึกดีใจมากเลยที่นักเรียนเขารักเราเชื่อใจเราเนาะค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เป็น อีกหนึ่งความรักที่มัน มันบริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ นี่น้องนิกก็ขอเสียงเขาเหมือนตอนช่วงต้นคลิปเลยค่ะแม่แม่เขาก็ส่งเสียงให้ นะคะ ส่งเสียงให้เขาก็น่ารักนะคะ น่ารัก เป็นอีกเชือกหนึ่งที่น่ารักมากๆ แล้วก็ เอ่อชอบอยู่กับคนนะคะ ชอบอยู่กับคน ด้วยความที่น้องมีชัยเขาเกิดมาแล้วเขาได้อยู่กับพ่อควานแม่ควานเขาคุณยายเขานะคะ คุ้นชินกับผู้คนค่ะแม่แม่นั่นน่ะเดินไปกินเดินจะไปหยิบไวตามิลนะคะ เพราะว่าหนูอะเคยมาถึงหนูก็ให้เขากินไวตามิลทุกวันนะคะ แม่แม่วันละขวดสองขวดสามขวดแล้วแต่วันเนาะแม่แม่จะเห็น <laughs> ที่หลับที่นอนของคุณครูนอนเฝ้าน้องทุกคืนนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นักเรียนที่มาเข้าโรงเรียนนะคะ นอนเฝ้าทุกคืนเด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะนะคะ ไม่ปล่อยปละละเลยแน่นอนนะคะ ดูแลลูกเขาอย่างกับลูกเราค่ะแม่แม่ นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องกินนมไวตามิลค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ตอนนี้นะคะฉากนี้ตาอ้วนบอกว่า หาบอกบอกให้น้องอ่ะเอ่อทำท่าโชว์ด้วยนะคะแต่ว่าน้องอ่ะเพิ่งเรียนนะคะแล้วน้องยังงงๆอยู่นะคะว่าเอ๊ะมันคือท่าอะไรยังไงนะคะอืมแต่ถ้าเขาเรียนมาแบบนานกว่านี้เขาก็น่าจะเอ่อคุ้นชินนะคะคุ้นชินแล้วก็ทำท่าได้อย่างง่ายดายมันจะ feel แบบคล้ายๆท่าน่ารักอะไรอย่างงี้ของน้องนางแต่ไม่ใช่ท่าน่ารักนะคะแม่ๆแต่อาจจะแอบคล้ายคลึงกันเนาะค่ะเนาะอ่านะคะเผื่อแบบแม่ๆสงสัยดูตาดูตา <laughs> กลัวเข้ามาหาใกล้ๆอ่านี่น้องนิกจะให้อ่าป้อนเขาแล้วนะคะนี่ก็ถือว่าแฮปปี้ดีมีความสุขนะคะแม่ๆฝากเป็นกำลังใจให้นักเรียนน้อยน้องมีชัยกับทีมคุณครูด้วยนะคะ